สวัสดีค่ะ วันนี้อันพามาดูดอกไม้นะคะ ดอกเขาเรียกอะไรอะดอกซากุระไหมคะ สวยมากนะคะ แล้วบรรยากาศก็ <laughs> หนาวด้วยนะคะ มีลมด้วยนะคะ สวยมากนะคะ เป็นสถานที่พักผ่อนหย่อนใจอีกที่หนึ่งของเมืองฮาลนะคะ เมืองฮาล รัฐทิโรลนะคะ ของประเทศออสเตรียนะคะ ซึ่งเป็น สถานที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ สวยมากนะคะ เจ้าคุณชอบเลย <laughs> เจ้าคุณ เจ้าคุณ เจ้าคุณฝากรอยไว้เลยนะคะ เจ้าคุณฝากรอยไว้เลย สวยมากนะคะ สวยมากเลยนะคะ สวยที่สุดเลยนะคะ แล้วเดี๋ยวนะคะ จะหันไปมุมนี้จะเป็นภูเขาเห็นไหมคะ จะเป็นภูเขานะคะ เห็นไหมคะ บนยอดเขา สวยมากนะคะ สวยมาก เป็นยอดเขาที่สวยมากนะคะ เป็นดอกไม้ที่สวยงามนะคะ ชอบนะคะ ช่วงฤดู ใบไม้ผลิใบไม้ออกดอกแล้วนะคะ summer แล้วนะคะ เสียงนกนะคะ เสียงนก เสียง อะไรหลาย ๆ อย่างนะคะ <laughs> เริ่มมีให้เราได้ยินแล้วนะคะ เพราะว่าเป็นช่วง summer เนาะนะคะ สวยมากนะคะ เห็นไหม แล้วบรรยากาศนะคะ ก็เหมือนจะว่าฝนจะตกนะคะ ฟ้าครึ้มครึ้มฟ้าครึ้มฝนนิดนึงนะคะ แต่ก็สวยนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศสวยมาก เดี๋ยวจะขอ สวยมากนะคะ จะเป็นอะไรที่สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ เสียงอันจะเบานิดนึงนะคะ เพราะว่าอันไม่ค่อยสบายเนาะ อันนี้คือตัวเมืองที่อันอยู่เลยนะคะ เป็นตัวเมืองที่อันอยู่นะคะ เป็นสถานที่นั่งเล่นพักผ่อนหย่อนใจนะคะ ในตัวเมืองนะคะ ซึ่งตึกนี้คือสถานีตำรวจนะคะ ก็เป็นอะไรที่แบบ สวยงามนะคะ สวยงามมากนะคะ สวยงามมากนะคะ เห็นไหมคะ เห็นแล้วก็ <laughs> ใครที่อิจฉานะคะ ก็มาเที่ยวกันนะคะ มาเที่ยวเล่นกันเนาะนะคะ ซึ่งอันเก็บบรรยากาศต้นไม้สวยๆนะคะ ดอกไม้สวยๆมาให้ดูนะคะ ซึ่งเป็นอะไรที่แบบ สวยงามตระการตามากนะคะ <laughs> สวยงามตระการตามากนะคะ แล้วก็เห็นไหมคะ เป็นเมืองที่น่าอยู่อีกเมืองหนึ่งนะคะ ของประเทศออสเตรียนะคะ ก็คือเมือง Hall in Tirol นะคะ Hall in Tirol นะคะ เป็นเมืองที่ เจ้าคุณสนุกใหญ่เลยนะคะ เห็นไหมคะ ก็พาเจ้าคุณมาเดินเที่ยวด้วยนะคะ อันจะแพนกล้องอันก็ไม่รู้จะแพนยังไงเนาะ <laughs> จะแพนกลับมาหาอันนะ <laughs> เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกที ค่อยมาดูกันอีกทีนะคะ เดี๋ยวอันจะพาไป ตอนนี้อันกำลังเดินทางไปประเทศอิตาลีนะคะ เดี๋ยวจะเอารูปภาพสวยๆนะคะ เก็บภาพสวยๆของเมืองอิตาลีมาให้ชมนะคะ ตอนนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ กับดอกไม้สวยๆแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะ ตอนลมมาเนี่ยสวยมากนะคะ สวยจังเลยนะคะ โอเคนะคะ เดี๋ยวค่อยเจอกันเนาะ นะคะ บ๊ายบายค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ